แต่เก็บแต่พ่อของพี่บูนของสดเอาไปยัง
อืม สุดยอดแท้ครับ
ไทยคน
อืมแค่ไอ้เหี้ย
ขันใกล้พวกเรามึงสีแค่มาหากูเด้อกูจะให้กิน
ว่าแต่พญานาค โอ้แต่แม่โขง
นี่แหละ
ตักไว้ไปกินข้าวเด้อป๋า
อืม โอ้
อ
ยสูตรืนี่สูตร
ม อืม
ต้มไก่ตัวหนึ่งนะวันนี้ โอ้ สองโลกว่านะครับเกือบสามโลครับ
ครับผม
เออ
ป๋าตองครับวันนี้
เออสวัสดีครับเออ
มีเมนูยังครับวันนี้ครับ
เมนูนี้มีมีไก่ด้วยครับเว้ยอบไก่ อบ
อบอบไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำ
เออ ไก่กับน้ำกับอบไก่นั่นแหละเออเออเดียวกันเออ
อ๋อเดียวกันบ่ ฝั่งลาวเพื่อนว่าไอตอนใต้น้ำเนาะ
เออ
ครับผมดูครับบ่าวบัวพันธุ์ครับผมเอาบ่าวบัวพันธุ์ครับรายงานตัวนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เมนูยังครับนี่ครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ อบไก่เลยครับพี่น้อง
อบไก่หรือว่าไก่ตอนไก่น้ำ
ตอนใต้น้ำครับ
ครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด อืม
ว้าวแต่พญานาค
สวัสดีครับผม พบพอกับอีสานหนึ่งศูนย์แปดคือเก่าครับห่างหายไปโดน ทีมงานเรียกร้องครับวันนี้ป๋าตองกับเบาบัวพันธุ์ครับผม เมนูไก่ไต่ตอน ไก่ไต่ตอนครับวันนี้ ไก่ใต้น้ำติดตามกันครับ แล้วได้บัตรเนี่ย
ทำแล้วครับเอ้ย
ปตอนนี้ซ้ำแล้วหายได้บัตรเนี่ย
นี่แหละเห็นว่านี่คนคนหลบปาดข้อที่ว่าเลือดอะไรวะน่ะ เดี๋ยวมันสิคนหลบปาดข้อไก่
อืมเดี๋ยวมันข้างเลยวะ
เดี๋ยวมันค้างโอ้ยสุดยอดเลย
อื มพิสูจน์พิสูจน์
สุดเลยมาประทันเนาะ
มาบ่ท่านมาบ่ท่าน โอ้เลือดข้างอีหลี
โอ้ยเสียธนา
เลือด โอ้ บ่ปาดข้อก่อน
ไม่ต้องปาดข้อเลือดออกมันต้องนั่นนี่มันตกโค้งเลือดถึงตกโค้ง
โอ้ยนี่นี่นี่
อะไรคือกัน
มาบ่ทันเนาะ
คือเขาถึงรถสดนี่คันเลือดออกจากคอไปยังคันเลือดข้างมันอันตรายคือว่าเดี๋ยว
นี่มันอาการนี่เนี่ยมันวะ
เออการในการละ
ยังไม่ผูก เอาปลาอันนี้มาใส่วะนั่น มาใส่วะ
ซ้ำมันก็กินบ่หมดแล้วแหละ
โอ้ อยากกินเหมือนเนาะ เสียดายเสียดาย หวานโอ้บรรยากาศดีนะครับผมสำนักงานเพิ่น
เครื่องปรุงเทศนะครับ เครื่องปรุงด้วยครับ
ใส่อะไรบ้างครับนี่
ตะไคร้พริกแห้ง หัวข่า
เกลือไหมมีไหม
เกลือยังครับตำให้ละเอียดก่อน
ทำเรียกก่อน ปลาตองครับแขนซ้ายลายมังกร เชฟอารมณ์ดี
อืม
ตบไก่นะ แกะข้าวกัน
ใบหำเรื่องแสบ
<laughs> โอ้ยนี่แหละสูตรนี่แหละ
พวกนี้เอามาไป
เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงอีก ใส่น้ำมันพืชน้ำเรื่องมัน
โอ้ยไก่นุ่นอ๋อ
นี่ ซอสหอย
ทอดหอย
อืม ที่มีหลักๆซอสหอย อันนี้เกลือหรือชูรสวะนี่
อันนี้ชูรสว่านี่นะ
ชูรสเดี๋ยวนะ บแมนเกลือ เป็นเกลือ
เกลือป่ะ
อืมเกลือ เกลือเป็นเกลือครับ
มันยังขอควร
ชูรส
หืม ขอควรมันยังไม่ลาบเลย
<laughs> สูตรไหนมาใส่กับขวดดี
เออ สลัดแซ่บหลาย
ขับบ่ใส่บ่แซ่บเลย
เออ
ชูรสพระเอกของเรื่อง
เอามายัง
แม่นบ่ น้ำปลา
น้ำปลา
เอาน้ำปลาครับ
ล้างเสียเข้าอ่ะ แต่คิดแต่พ่อของพี่บูนของสดเอามายังเขา
ปิยะคุรัม
ได้ยังมื้อนี้ได้ยังโบกละมื้อนี้
โอ้หลายโบกแล้วครับ คือเก่า
คือเก่า
ฮะ โอ้อย่างนี้เลย
นี่แหละ
โอ้นี่ก็ อัน
หืม
หนึ่งบ่ครับ
โอ้เต็มเลย
ไอ้ไก่ใต้ใต้น้ำครับ
อบอบ
อบเขาอื่นอบพอ
โอ้อบ
ภาษาลาวเขาอย่างไรครับภาษาลาว
อบไก่นั่นแหละตอนใต้น้ำอบไก่
ตอนใต้น้ำ
เอาไว้
ภาษาบ้านเขาเขาว่า ไก่ใต้น้ำโอ้ยเต็มหม้ออีเล่เลยพี่น้อง
อันนี้ก็ว่าเอื้อนน้องใส่หม้อหนึ่ง
หม้อใหญ่อยู่ อืม
โอ้นี่ไง ว่าเร็ว
เอาน้ำน้ำมาน้ำมาสองแก้วเด้อ
สองแก้ว
น้ำสองแก้ว
เอาล่างใส่นี้เลยหรือไม่ได้
โอ้ใส่ก็ได้
เดินเล่นกันได้
โอ้ยหน่อยเท่านี้คุณ น้ำสองแก้วไหม
น้อยเกินน้อยเกิน
แก้วนี้นะนี่แก้วนี่เห็นป่ะนี่
<laughs> น้อยเกินน้อยเกิน
โอ้ตัวบ่เอาอันมาใส่
ไปชนไปไหนต่อถ้าไปชนแล้วถ้าเออไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปชนแล้วเนี่ย
ถ้าไปชนแล้วไปไหนต่อ
ชนแล้ว
ไปไหนต่อเอา
โอ้ไปนู่นแล้วอันลพบุรี
เอาไปไหน ไม่ไปชนแล้วก็ต้องไปโรงโรงพยาบาลดิเออไปโรงพยาบาล
โอ้ โอ้ไปชนแล้วโรงพยาบาล
เออใช่สิบอกเฮา
ได้ถามผาตอง
อืมเอาใครใจเสียเอา
เป็นอะไร
อืม
ได้กับพ่อใส่เลยบ่ได้เลย
เต็มหม้อนี่นะทุกคน
ใส่ใบกะเพราเลย
เออ
อืมหอมห่วยเลยเนี่ย อืมสุนี่เปื่อยที่จะเปื่อยดีเลยนี่
เจ็ดหนึ่งที่อ้ายได้ได้อ่ะ
อืม
เป็นไงผ่านวะ
ทีมนี้เอา
ไหนเด้
ผ่านแล้วล่ะ
อืม
อืม
ผ่านผ่านผ่าน
อืม
ผ่านผ่าน
รอมันเปื่อยก่อนนู่นนี่
อืมรอบเปื่อยกันครับ
อืม
เอาลองเอาตับหน่อยดิตับทุกอย่าง
อืม
อ่ะลองมั้งเนาะอืม เอาลองมั้งตับทุกอย่างเลย
ครับครับตับ
อืมซิมมั้ง สุกวะ
เออคนเอาเอาเอาคนเดียวเว้ย
อืม
เอา
ไปไหนแรมบ่
เอาไปเลยนี่
ได้ทีแล้วครับสวมเปื่อยแล้ว
แต่ทีแล้วนี่เออ
ซีมมาเลยครับ
ตอนได้น้ำน้ำใต้ตอน เออ
อ่ะ
อ้าว
ซีมอ่ะ
อืม อืมเย่นะครับเด้อ
ตักไว้ไปกินข้าวเด้อป๋า
เออ
โอ้โห
โอ้จุดจุดจุด นี่แหละเอื้อนน้องใส่หมดหนึ่ง
โอ้
เออ
ของแข็เลยครับ
อืม
นี่ได้สุดน้ำคือว่าอยู่ตรงนี้ตรง
น
อี่
สูตรืนี่สูตร
ม
ดีกว่าไอ้สูตรเป็น
อุ้ยเปื่อยอีหลีเลยนี่
อืม
ว่าซีมมาแล้ว อืมเต็มหมอย
จะว่ามันหลายอย่างวะอืมไม่เป็นหน่อยดิ
โอ้
โอ้ไก่ก็สามโลกว่าเนาะ
อืม
อืม
โมเมนต์สองโลกว่าสามโลกว่าแล้วนี่
อืม
สามโลกว่า
อืม สุดยอดแท้ครับ
นี่แหละ
ไทยคน
อืม
อืมเขียวไอ้เหี้ย
แซ่บหลาย
อืมในบางรายเลย
อืมเนี่ย ขาหลังขาหลัง
พลัง โอ้มันยังร้อนอยู่นะครับ อืม
อันนี้
เอา นี่นี่ นะ
นี่เอาไข่ให้ให้มันไข่ไข่
นี่ใครใครใครให้อ่ะ
นี่ไข่
เออเอา
อืมเอา
คุณโปเอานำให้
อืม
ไอ้เราใช่ไหม
เอา
มีถุงเงินบ่ถุงเงินหิวอ่ะ
บอกใส่นั่นแหละเดี๋ยวถุงหิวมีอยู่
อืม
บ่ใช่
อันนี้ฮะอันนี้อันนี้อันนี้ผมครับนี่
ให้ให้ล่ม ให้ล่มเออให้ล่ม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านนะครับอันนี้ครับ
เออเอา
อืม
ไป
อันนี้ก็จะกินนะครับพี่น้องเด้อ
เอาไปกับพ่อกับแม่ไหม
เอาเอาซีบให้พี่น้องเบิ้งมั้งให้
ใครมัน
เอฟ ซี เบิ้งมั้ง
อ้าว
บาตองซีบน้ำซีบตอนมั้งมั้งอืมเป็นไง
น้ำแซ่บเลยครับเอ้ยนี่อืม
อืม ซีบน้ำแล้วก็ ซีบตอนมั้งน้ำอืม
อืม
ผ่าน บ่ล่ะ
กินแล้วคิดฮอดอะไรผู้สาวละเอียดเด้
อืมก็เราภาษาละเอียดดิเอออ่ะ
<laughs>
เอาตอนน้ำเดือฮะเอาตอนใส่น้ำไหนเบิ้งเอาตอนเบื่อบ่ลองเบิ้งเบิ้ง
อืม
ผ่านบ่อืมเบิ้บ อ่า
โอ้ยใหญ่หดเลย
ลองอภิน้องเบิ้งว่า
มึงเอานี่เอา
ผ่านบ่อืม
มาเด้อครับเอ้ยมันกินแซ่บกินนัว
อ่า
แซ่บเพราะมันดึกมันนี่มันดึกแล้วมันนี่นะ
แมน
เออ มาครับน้องก็มาคำเลยว่าโอ้ยขาไก่
สู้กัน
ปลาชุนน้องกินเออ
อืม
น้องก็มาคำน้องก็มีธุระ
ต่างคนต่างไม่ธุระ
ฟังเออ เออมีธุระเออ
อ่าดี
เลย
เอาลองซื้อมังคำโอบางนี่
อีกแล้ว อืมอืมคนนี้เด้อครับเอ้ยเด้อ
ได้ปะครับ อืม
อืม
แหลมเลย
แหลมเลยแล้วเนี่ยอ้าว เปื่อยบ่ลองเบิ่งแสบบ่อย่างไรนี่อืม นี่ตักแบ่งไว้แล้วครับผมนี่อืม
ครับ
อ่ะตักบะบุพันซิมมาก่อน
เอาผันนะครับหนึ่ง
อืม
วันนี้ น้องมาเยี่ยมเยียนมาหาเลยพี่น้องอบไก่ผูออกตัวหนึ่ง ป๋าตองหนุ่มกาฬสินธุ์จัดใส่เต็มรูปแบบเลยครับมัน
อืม
อืม
เปื่อยบ่ลองซิมตอนมั้งลองซิมมาตอนมั้งเปื่อยบ่
อืม สมุนไพรบ่ต้องห่วง
อืม
อืมอืมพอดีพอดีครับอืมอืมบ่ต้องเปื่อยมากพอดีแบบ
พอดีกินกึดๆเนาะ อืม
กลมกล่อมอ่ะ
กึดๆพอดีเนาะ
อืม
อืม
น้ำซุปนี่เครื่องปรุงหมด
ไม่ต้อง
สมุนไพรเต็มครับ
สุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดเลยอ่า
อืม อืม อืม
อืม
ถุงนี้ใช้ถุงถุงนี้นี่ก็มีอัน นี่ถุงนี้ก็มี คันใกล้พวกเรามึงตีแพ้มาหากูเด้อกูจะให้กิน
นะครับ
นะครับผม ลองมาสิแปลครับส่วนปีครับ
บ่อล่มเมืองสุรินทร์นะครับ
อืม
อืมอบไก่ สุดยอดฝีมือหนุ่มกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะครับ อืม
น้ำซุปถือว่าผ่านครับ
น้ำซุปสุดยอดนะครับ
เดี๋ยวลองซิมเบิงชวนชวนเหนือครับสิเป็นอย่างไรผ่านบ่ครับ สูตรนี้
เดี๋ยวครับ
สิเปื่อยบ่เป็นไก่ชนเนาะ
ครับครับครับไก่อืมเนี่ย
ไก่ไก่ชนเท่าไหร่เจ๋
ครับขึ้นทางด่วนชลบุรีเลยครับ
อืมเปื่อยครับ
เปื่อยครับโอ้
อืม อืมเปื่อย
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
กลมกล่อมครับ
กลมกล่อมโอ้
มีความเหนียวหนึบๆหน่อยๆ อืม
ได้กดเลยบ่นี่
อืม รสชาติจะใหญ่แล้วกันครับอ่ะ